คนนี้เขาติดใจเรื่องของเอ่อพื้นที่ โอ ซี เอ ระหว่างไทยกัมพูชา
คือ คุณคำนูนสิทธิสมานเนี่ยเปิดหน้ามาตั้งแต่ต้นๆแล้วฮะเป็นหลายสัปดาห์แล้วว่าเขาจะอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา
ครับ อืม ครับ เนี่ยเขาบอกเลยได้เตรียมอภิปรายไว้แล้วนะเรื่องโอ
เตรียมข้อมูลแล้ว
ซี เอ ไทยกัมพูชาเนี่ยที่กำลังมาเนี่ย
โอ้โห คือนี่
แล้วก็มีเรื่องอื่นๆนะดิจิตอลวอลเล็ต
เออเรื่องพรบกู้พวกนี้
อ่า
แต่ว่าที่น่าสนใจคือเรื่องนี้เปิดหน้ามาแล้วตอนนี้จริงให้ให้ข้อคำข้อสอบมาแล้วนะ
ครับ
รัฐบาลต้องเตรียมชี้แจงแน่นอนแล้วก็คุณคำนูน
อ๋อรัฐบาลเตรียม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 อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ไหม เพราะอย่างที่บอกว่ายิ่งตอนนี้ยิ่งมีความชอบธรรมในการอภิปรายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นพัฒนาการเรื่องนี้
ครับ นะก็
นายกพูด
นายกเนี่ยคุณมาเนต
ตอนเจ็ด
ลูกฮุนเซนนายกนายกคู่เนี่ย
อ่าตอน ครับ
มาเยือนนะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาคุณฮุนเซนนะ
นี่ ได้
ประธานองคมนตรีใช่ไหม
ครับ
มาเยือนมาพบ
ตรงนี้เราไม่รู้ว่าคุยเรื่องพื้นที่ซับซ้อนไหม
อืม
แต่ตรงนี้เจ็ดกุมภาคุยแน่นอนเพราะนายกยอมรับ
คุย คุย อืม
คุยกันแล้วนะ
นี่ก่อนเจ็ดกุมภาอีกผมว่าน่าจะกันยาที่นายกไปเยือนเนี่ย
ตอน นายกตอนกันยานายกไปเยือนกัมพูชาคุยมาครั้งแล้วก็ไปเจอที่ดาวอส
กัมพูชา ใช่
ดาวอสใช่ไหม
ครับ
อ่าก็ก็คุยที่ดาวอสที่อเมริกาจำไม่ได้แล้วก็คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วก็จับตาวันที่สิบแปด สิบเก้า
ก่อนสวพิปราย
อ่าก็จะมี
คุณ อ่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งแพทองธารไปในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
โอ้นี่ไป คุยถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ครับ
ได้
คุยได้ครับฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือว่าหัวหน้าพรรคหรือว่านักการเมืองคนไหนแล้วแต่ไปเจอผู้นำของกัมพูชาเนี่ย
ใช่ อืม ครับ
คุยเรื่องพื้นที่ซับซ้อนได้ไอ้นี่ไม่แปลกแต่มันเห็นพัฒนาการว่าเรื่องนี้รัฐบาลนี้เอาจริง
อืม ครับ รัฐบาลเอาจริง
สองรัฐบาลนี้เอาจริง
อ่ะ
สองรัฐบาลนี้เอาจริง
แปลว่าอะไรสองรัฐบาลนี้
ก็คือรัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยเอาจริงเรื่องนี้ไง
อ๋อ แต่จริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันถูกที่ปักหมุดเรื่อง เอ็ม โอ ยู ตั้งแต่ตอนคุณทักษิณเป็นนายกนะ
ใช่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 
ปีสี่สี่
ปีสี่สี่มันชัดเจนนะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลคุณเศรษฐารับช่วงรัฐบาลทักษิณมาในเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งตอบตกลงที่จะไปกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็ท่านฮุนเซนมาชวน
ครับเออนี่นี่ไงชัดเจนแล้วว่าจะเจอใครพี่ช้างดูนะ
ครับ
ระดับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ อ่า
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะแต่ไปเจอใครอ่ะดูสิ
โอ้เจอคน ไปเจอใครเนี่ย
คือตัวตัวหลักตัว
แน่นอนต้องเจอสมเด็จฮุนเซน
นี่คือผู้นำหลักเลย
นะ อ่า
โดยแบบไอ้จิตวิญญาณเลยของกัมพูชา
ครับ ไปเจอประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภาและไปเจอ
ประธานวุฒิ ประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรี
คือระดับโอ้โหนี่
ไปเจอคนสำคัญมากกว่านายกเศรษฐาป่ะ
<laughs> โอ้โหนี่ไง
นะ
เนี่ยก็เนี่ยบอกแล้วว่าไปคุยเรื่องนี้เพราะการไปของเพื่อไทยของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องนี้ต้องอยู่ในหลักแน่นอน
เป็นอเจนดาหลัก
ใช่ไหม
อ่ะอยู่ๆเนี่ยจะไปเซฮายเหรอไม่ก็เขามาบ้านแล้ว
คืออย่างที่พี่ช้างพูดนะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ป
ครับ
ี สี่สี่ชัดเจนตอนนั้น
อืม
คุณทักษิณเป็นนายก
ครับ
ดร.สุรเกียรติเสถียรไทยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศถึงขั้นเซ็น เอ็ม โอ ยู
ครับ
เพื่อให้การเจรจาพื้นที่ซับซ้อนนี้ที่แบบ
เดินต่อ
ยืดเยื้อมาห้าสิบห้าปีเนี่ยเดินหน้าต่อเขามองตรงนี้เป็นพื้นที่ซับซ้อนสองหมื่นหกพัน
อ่ะ ครับ
ตารางกิโลเมตรเนี่ย
ตารางกิโลเมตร
มีประโยชน์กับทั้งสองประเทศถ้าเจรจา
ครับนายกบอกว่ามีขุมทรัพย์เท่าไหร่นะ
โอ้
ยี่สิบล้านล้าน
ยี่สิบล้านล้านนะที่นี่ยี่สิบล้านตรงนี้ฮะ
ครับ
จะใช้รูปแบบเดียวกับเจ
อืม
ดี เอ ของของ
มาเลเซีย
มาเลเซียนะครับนี่ลองดูว่าการเจรจาครั้งนี้จะมีผลมากน้อยแค่ไหนแต่ต้องจับตานะครับว่าในการซักฟอกของวุฒิตามมาตราหนึ่งห้าสามเนี่ยเรื่องของ
ครับ
Digital Wallet เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาน่าจะเป็นโจทย์สำคัญแน่นอนครับ
ก็ ส่วนหนึ่งนะเพราะว่ามีสวที่เข้าใจเรื่อง โอ ซี เอ ไม่มาก ไม่มาก ทำการบ้านไม่มากคุณวำนูนคนหนึ่งละ
คุณคำนวณ ยังมีใครอีก
ยังมีอีกสองสามคน
พวกนายทหาร
อ่าแต่นายทหารก็อยู่ที่ว่าเอ่อจะกดปุ่มใครกดปุ่ม
<laughs> เพราะต้องดูท่าที นอกจากว่าเป้าหมายของสวแต่ละส่วนนี้มีความแตกต่างแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาการออกมาซักฟอกสวเราจะรู้กลเกม ของการเมืองระดับชาติก็ได้เพราะสวบางส่วนมีสายสัมพันธ์ระหว่างขั้วระหว่างกลุ่มเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นศึกสวซักฟอกรัฐบาลยี่สิบห้ามีนาคมนี้จะเห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างนะครับ